เป็นผู้หญิงสวย เป็นผู้หญิงแรง แต่เรารักเขาที่เขาเป็นตัวของเขาเอง
เขาโอเคอะค่ะ ที่แบบยอมรับสไตล์ความที่เป็นตัวเราได้
เราก็แสดงตัวตนของเรามา ให้เขารู้ว่าเราสามารถที่จะดูแลเขาได้
มันเหมือนเป็นจิ๊กซอว์ค่ะ ครั้งแรกที่คุยกับเขาตอนที่จะคิดว่าเขาเป็นแฟนเนี่ยเขาเหมือนจิ๊กซอว์ที่แบบ มันต่อแล้วมันคลิก
สวัสดีครับ
โอรักกอฟนะ แล้วก็จะรักอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
เราสามารถที่จะดูแลเขาได้ ทั้งๆที่เราดื่มเหล้า ก็อยากบอกเขาว่าผมรักเขามาก แค่นั้นเอง